สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคนรักการเต้นใครชอบเต้นเดี๋ยวฟังข่าวนี้เลยแล้วกันนะคะสำหรับงานเรื่องราวของศิลปะการเต้นนานาชาติเนี่ยนะคะ วันนี้จะมีตัวแทนประเทศไทยเข้ามาช่วยโปรโมทงานด้วยค่ะ มาโชว์สเต็ป dance ให้พี่ๆชาว True Insight ให้ชมกันถึงที่เลยค่ะสำหรับเยาวชนผู้เข้าประกวดเต้นตัวแทนประเทศไทย และสาวมิ้งปออนรัตน์ที่มาเชิญชวนให้ไปร่วมงานศิลปะการเต้นนานาชาติ 13 Asia Pacific Dance Competition 2011 ครั้งที่ 2 ในประเทศไทย เพื่อเปิดโอกาสนะคะ ให้นักเต้นเยาวชนในประเทศภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกได้มีโอกาสแข่งขันเวทีระดับนานาชาติค่ะ
ในงานนะคะก็จะมีการแข่งขันศิลปะการเต้นหลากหลายรูปแบบนะคะ ทั้งบัลเล่นะคะ modern lyrical demi character นะคะ รวมไปถึง tap แล้วก็ national ด้วยนะคะ ซึ่งจะมีเยาวชนนะคะจากประเทศแถบภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกกว่า 8 ประเทศนะคะ ก็คือมีประเทศไทย ออสเตรเลีย สิงคโปร์ มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดียนะคะ ซึ่งจะเดินทางรวมถึงฮ่องกงแล้วก็มาเก๊าด้วยนะคะ ก็จะเดินทางเข้ามาแข่งขันกันนะคะ ก็เรียนเชิญไปร่วมชมแล้วก็ไปให้กำลังใจน้องๆด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เอาถ้วยมาโชว์เป็นน้องๆนะคะ ไปแข่งขันมาแล้วที่ประเทศออสเตรเลียที่เมืองเมลเบิร์นแล้วก็ที่เมืองเพิร์ธนะคะ แล้วก็ ตอนนี้กำลังเตรียมซ้อมเพื่อที่จะแข่งในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ไปช่วยกันเป็นกำลังใจให้กับเด็กไทย แล้วก็น้องๆเยาวชนที่กำลังจะเดินทางมาจากต่างประเทศด้วยค่ะ ในการเต้นเนี่ยจะช่วยให้เขาฝึกในเรื่องของความเข้มแข็งในเรื่องจิตใจด้วยนอกจากร่างกาย แล้วก็ทำให้เขามีโอกาสได้ไปแสดงความสามารถของตัวเองด้วยตัวของเขาเองจริงๆนะคะ รับรองเลยนะคะว่าคนที่มาเรียนศิลปะการเต้นเนี่ยนะคะ หรือว่าเรียนมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะคะ รับรองเลยว่าจะไม่มีปัญหาในเรื่องของการตัดสินใจผิดฆ่าตัวตาย หรือว่าตัดสินใจไปในทางที่ ไปเจอกับสิ่งที่ไม่ดีค่ะ เพราะว่าเขามีเวลาที่เขาจะได้ทำอย่างอื่น แล้วก็ได้เรียนรู้อย่างอื่น ได้เจอเพื่อน ได้มีสังคมอย่างอื่น ได้ทำประโยชน์ให้กับตัวเขาเองในด้านอื่น ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ มีมุมมองนะคะ ในการมองโลกในการเผชิญชีวิต ในแง่ที่แตกต่างจากคนอื่น แล้วก็เป็นแง่ที่สวยงามด้วยค่ะ เชิญไปชมด้วยนะคะ
ซึ่งงาน 13 Asia Pacific Dance Competition 2011 จะจัดขึ้นในวันที่ 22-24 กรกฎาคมนี้ ที่สำนักพิพิธภัณฑ์และวัฒนธรรมการเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ น้องๆ คะอย่าลืมนะคะ ไปร่วมดูร่วมชมกันใครที่อยากจะแข่งนะคะ ปีหน้าก็เตรียมตัวละกันนะเรื่องของการแดนเชื่อว่าน้องๆ คนไทยเยาวชนไทยเนี่ยอยากจะเข้าร่วมเยอะทีเดียวละอันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีค่ะ